นะคุณน้อยกาญจนาชนะเคนไม่ต้องอมยิ้ม นะ แล้วก็บอกว่าเป็นเด็กสสนิยมเวชกามา ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคุณน้อยกาญจนาชนะเคนฮะ ใช่ไหม เอาเรื่องอะไรอ่ะ ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องอะไรอ่ะ สกลนครกำลังพัฒนาใช่ไหม กำกำลังกำลังมีการพัฒนา นะขออนุญาตแท้จมูกนิดนึงนะ ถ้ามีตัวหนังสือให้พูดนะ นะ ถ้ามีตัวหนังสือให้พูดมันก็พูดได้นะ นะแต่ถ้าไม่มีตัวหนังสือให้พูดมันก็พูดไม่ได้ แต่ถ้า ให้ไปอ่านคำพิพากษาบุคคลใดบุคคลหนึ่งอ่านได้ นะ เอาไปดูตัวนี้เลยลูกอ่า ป้ายโฆษณา ป้ายโฆษณาตัวใดบ้างที่มันล้ำเขตออกมา อยู่สกลนคร อะเอาลงได้ไหม เอาลงได้ไหม เอาลงได้ไหม ไหนวิศวะคนไหน ฮะ วิศวะคนไหนอ่ะ ฮะคนนี้ใช่ไหม ต่อไป มาดูป้ายโฆษณาตรงจุดนี้ ป้ายโฆษณาคืออะไร อยู่ในพื้นที่ของใคร ฮะ ในพื้นที่ของใครเช่ารายปี รายเดือนใช่ไหม อ่าดูโครงสร้างได้ ตรวจสอบดูรอยเชื่อม สำหรับป้ายโฆษณาโรงพยาบาลปรินเซส เสร็จหรือยัง ฮะ เสร็จหรือยัง ฮะ ไล่กันมาตั้งแต่ไหน ฮะ ไปซื้ออะไรบางอย่างนะ หรือจะเอาแบบนี้ ฮะ อิมาล็อกตอกแตกเธอมาอะไรฮะคุณลำดวน ราชภัฏสกลนครฮะ มาซื้อดอกไม้ดอกอะไร นี่หรือชีวิตพวกมึงชาวสกลนคร ฮะ ฮะบอกว่าไปค้าขายอะไรมาจากภูเก็ต ขายหี ซึ่งหีพวกมึงน่ะดูดูบ้าง นะ ดูบ้าง ใครเขาจะมาเอาพวกมึงโคตรแม่มึง ฮะ ฮะ ฮะแล้วไปเอาบักปุ้ย วุฒิศักดิ์ทวีชัย ขึ้นหน้าจอใหญ่นะกูบอกไว้ก่อนนะ ขึ้นหน้าจอใหญ่นะสี่แยกทุกสี่แยกนะ ฮะ ฮะ ไปเอาบักปุ้ยวุฒิศักดิ์ทวีชัยอยู่อุดรธานี มาเป็นตัวตายตัวแทนมึงเรียนจบอะไรมาบักปุ้ยวุฒิศักดิ์ทวีชัยฮะ ฮะ ไหนจอมร้องเรียนน่ะ แยกออกมาวันนี้แยกออกมา ต่อไป ดูได้ลูกโครงสร้างตัวนี้ มีรอยร้าวไหม มีไหม มีไหมไล่ตรวจสอบไปเรื่อยๆก่อน ไม่มีใช่ไหม แต่ก่อนหน้านั้นเป็นยังไง ฮะ พังใช่ไหมอยู่ในที่ใคร แล้วไล่เช็คหรือยัง ฮะ มึงก็ไม่ยึด สิ้นปีงบประมาณเลย ใช่ไหมล่ะ ฮะ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม แล้วต่อไปไปไล่ดูสกลนครเออนั่นแหละ ยางพารา เข้าหรือยัง เข้าแล้วใช่ไหมแล้วหน้ามันออกมา แล้ววันนั้นออกมาโตโยต้าคันไหนอะตัวจริงตัวปลอมไล่ออกมา เพชรตำรวจหัวควย ออกมา ขนาดคนนี้กูยังตังหงิดตังหงิดอยู่นะ นะ อยู่ร้านค้าตรงจุดนี้ โดยแบบหมวดลัง แต่ก่อนหน้านั้นหมวดลังอยู่ที่สภอ.ตาดโตนตรงจุดนี้ นะ แล้วต่อไป อะไรก็สร้างขึ้นมาเยอะ บอกว่าไกล ใช่ไหมอีลำดวน ฮะ อีราชภัฏสกลนครอีเด็กสำนักพระราชวัง อีไปขายหี อยู่ภูเก็ตมา แล้วดูไว้ดูหน้ามันไว้ ดูหน้ามันไว้ ทำดีไม่ได้ดีแล้วจะมีคนมาต่อยมัน แล้วดูลูกน้องมันไว้ มึงอย่าไปอ้างนิยมเวชกามา กูบอกว่ากูหนักกว่านิยมเวชกามานะ นะ ดูบักนารากรเลย ดูพวกมันซะ ดูพวกมันบ้าซะกูยิ่งบ้ากว่านั้น ไหนไอ้ไหนที่มันเรียนจบปริญญาโทเดลนิว ออกมา ตัวไหนบ้างที่มันชำรุดบ้างเออ อันนี้พวกสารพัดช่าง แล้วซ่อมได้ไหมไม่ได้ หัวบักกรีก็ยังไม่รู้จัก ไหนที่มึงตามหาหัวบักกรีฮะโรงงานสีต่างยางพารา ไหนลูกน้องบักสอสอทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัยเอาออกมา เอาออกมา ไหนกูเข้าไปอยู่หนึ่งสี่วันเอ้ยไม่ใช่สองสี่วันออกมา คิดอะไรบ้าง ฮะ ประกันแค่หนึ่งพันสองร้อยบาทเอาจ่าสารออกมา เอาออกมา แล้วไล่เลียงดูดีๆนะ นะว่าใครเป็นใครกันแน่นะ พวกมึงเอาดีๆนะ อย่าเอาประเภทลูกกระเทย ลูกอีแอบ ประเภทหน้าตาดีๆ เหมือนกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มึงกับกูยังงัดกันอยู่นะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะ แล้วออกมากลุ่มประจักษ์ศิลปาคารน่ะอินุตเวอร์มึงน่ะออกมา บอลไปนั่ง ออกมางานแต่งอ่ะออกมาประเภทจอดผิดเลนอ่ะออกมา ออกมา ออกมา แล้วพูดออกมาสิ ถ้าเป็นกูกูถ้าเป็นกูแล้วกูชนแม่งแล้วอีกควย นะไปมาแปดครั้งเก้าครั้งอีเย็ดแม่มึง ไหนบักหนึ่งมิโซ ออกมาเอาพ่อออกมา ออกมาอีกคนใต้อ่ะออกมา ออกมาดิรับจ้างผิดให้ผิดกันน่ะระหว่างผัวเมียออกมาก๋วยเตี๋ยวระยองอ่ะออกมา ไล่ออกมา ตรงนี้มึงจะซ่อมอะไร ฮะมึงจะสร้างอะไรอีลำดวนมึงจะสร้างอะไร ฮะ มึงจะสร้างอะไร ฮะ ออกมาวันนี้กูด่ามันน่ะออกมา
แล้วอีแก่นี่ออกมา เอาลูกมันออกมา
วันนี้กูจะไปกินยาอยู่อุดรธานีแหละปีนป่ายอยู่ตรงจุดนั้นน่ะ ไหนบักดอทคำนิบุญไหน
เอาลูกออกมาดิ แล้วปีชาติหารน่ะออกมา
วันนั้นมึงโทรหาอะไร ฮะแพทย์ใหญ่อยู่สกลนครมึงโทรหาอะไร ไล่ออกมา แล้วดูหน้าไว้นะลูกนะอ้วนๆนะ ว่าเราจะไปขโมยของรถมันไงวันนั้นนะ เดินไปดูดบุหรี่เออ โทรหาใครลูกเออนั่นแหละจดไว้ ไหนที่ที่มันมีปัญหากันอยู่ตรงจุดนี้เอาออกมาเลย เอาออกมาเลยนั่นแหละที่ตรงนี้แหละไฟไหม้นี่แหละ ไหน ไหน ไหนบักจ่าวัดมึงไหน เอาโคตรเงาออกมาคำนิบุญน่ะ อะไรออกมา มาทำระบบไฟอ่ะ นั่นแหละไฟไหม้ หนองคายใครเป็นคนจ่าย ฮะ ฮะกูไม่ได้ตั้งใจไปดูหรอกนะ อะไรออกมาตรงจุดนี้นะ เดี๋ยวขอดูกลุ่มผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินหน่อยนะ นั่งแดกอยู่ตรงจุดนี้นะแหนมเนืองนะ ไหนกล้องวงจรปิดที่มึงบอกว่ามึงซื้อมา ฮะเอาอีออน้อยหนามาด้วยเลย นะ นะ เอาอีนี่ออกมาด้วยเลย นี่บ้านมันเลยเออนั่นแหละนะแล้วเครื่องวัดออกมา เอามึงสร้างไปเท่าไหร่ มึงแดกไปเท่าไหร่ ไหนจอหอมึง โรงเรียนจอหอมึงไหน มึงเรียนที่ไหน ฮะ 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 ไหนบักไหนที่มีปัญหากับกูแต่ก่อนบักนี่ ทำงานอยู่ราชภัฏสกลนครนี่รถคันนี้ถ่ายเอกสาร แล้วก็บักนี่ แล้วก็ส่วนที่เหลือ ใช่ไหมมีปัญหาอะไรกับกูนักหนาปะฮะ ฮะ ฮะ เห็นไหม แต่ก่อนเห็นไหม ด่าองค์ภูมิพลมหาราชัน จัดนู่นจัดนี่แล้วสับวัยรุ่นมึงนะนู่นนี่นั่นนะอีหนุ่ยนะ นะ ไปพูดกับคนอื่นได้แล้วอย่ามาพูดกับกู อยู่บ้านพูดกับกูคุณชายมึงเรียกกูหาพ่อมึงเหรอ ฮะ ลองไหมกิ๊กลองไหมกัก ฮะ ฮะที่ล็อกคัด ทุบหัวกะโหลกนะ ไหนคนไหนรับจ้างออกบาร์โค้ด ไอ้นี่เหรอไอ้ส้นตีน ไหนแต่ก่อนอีไหนมันรับปักหมุดฮะไม่ว่าจะเป็นหมุดดาวเทียมหมุดอะไรนะฮะอีนี่เหรออีส้นตีน ดูหน้าไว้เลยลูกนั่นแหละ ไหนพระเยซูหัวควยขี้ขอนดอกหลังนี้ ฮะแต่ก่อนมึงจะไปทำอะไรฮะ ออกมาเลยเพี้ยนผิดกันน่ะ จะขึ้นศาลวันไหนฮะ มึงประกันไว้เยอะๆนะนิยมเวชกามาเอาป้ายขึ้นมา ประกันไว้เยอะๆนะ <laughs> เดี๋ยวมึงได้ติดแน่